สวัสดีครับทุกท่าน สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาพี่น้องทุกท่านนะครับ ไปศึกษา หนึ่งในแต้มบน ตำรากลยุทธ์สุดยอดเซียนเล่มสาม ของท่านอาจารย์สุดยอดเซียนนกกระจิบนะครับซึ่งท่านอาจารย์นกกระจิบท่านได้แบ่งปันความรู้ไว้ทาง เฟซบุ๊ก นะครับผม ครูพงศ์ขออนุญาตนะครับนำมาเผยแพร่สู่วงการหมากรุกไทยของเรานะครับ ให้พี่น้องนะครับได้รับชมได้ศึกษาเรียนรู้กันนะครับผม ซึ่งคำสอนในคลิปนี้นะครับจะเป็นการสอน การแปรขบวนแก้ไขรูปเบี้ยบ่อพราง โดยใช้เม็ดทิ้งระเบิด โจมตีคู่ต่อสู้นะครับในสไตล์ของท่านอาจารย์นกกระจิบ ซึ่งท่านอาจารย์นกกระจิบท่าน แนะนำไว้ว่า หากแปรขบวนดี ได้บุกโจมตีคู่ต่อสู้ก่อนจะทำให้เป็นฝ่ายได้เปรียบนะครับ โดยท่านอาจารย์นกกระจิบท่านจะเป็นหมากสีดำนะครับผม ส่วนฝ่ายสีน้ำตาลก็จะเป็นคู่ต่อสู้นะครับ ที่ท่านอาจารย์นกกระจิบท่านได้จำลองขึ้นนะครับผม เราไปรับชมคลิปนี้พร้อมกันเลยครับ คู่ต่อสู้เป็นฝ่ายเดินก่อนนะครับเลือกเปิดเบี้ยชอชิงสี่ อาจารย์นกกระจิบเดินเบี้ยคอห้า คู่ต่อสู้ปูเบี้ยคู่ อาจารย์นกกระจิบ ปูเบี้ยคู่ด้วยครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้นำม้าขึ้น อาจารย์นกกระจิบนำม้าขึ้นมา ฝ่ายคู่ต่อสู้นำเม็ดขึ้น อาจารย์นกกระจิบนำเม็ดขึ้นมาครับ คู่ต่อสู้นำเม็ดขึ้น อาจารย์นกกระจิบนำเม็ดขึ้นมา ฝ่ายคู่ต่อสู้นำโคนขึ้นผูกเม็ด อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นมาฉอชิงเจ็ด คู่ต่อสู้นำม้าขึ้นงอสอง อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นผูกเม็ด คู่ต่อสู้นำโคนขึ้นคอสอง อาจารย์นกกระจิบนำม้าขึ้นมาจอเจ็ด เป็นม้าโยงขวาทั้งคู่นะครับ คู่ต่อสู้ขยายเบี้ยขอสี่ อาจารย์นกกระจิบขยายเบี้ยชอช้างห้า ฝ่ายคู่ต่อสู้นำโคนขึ้น อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นมา ฝ่ายคู่ต่อสู้นำขุนขึ้นวังใน เมื่อเป็นหมากสีดำนะครับเป็นฝ่ายเดินทีหลังอาจารย์นกกระจิบเลือกเดินขุนขึ้นวังนอกครับ แล้วคู่ต่อสู้แปรขบวนด้วยเบี้ยคอสี่ เรียกว่าเบี้ยบ่อพรางนะครับ เมื่อถูกเบี้ยบ่อพรางนะครับอาจารย์นกกระจิบท่านแนะนำว่า ส่งเบี้ยมาโจมตีเม็ดเลยครับ แล้วคู่ต่อสู้ส่งเบี้ยไปไล่ม้า นะครับจึงเรียกว่าเบี้ยบ่อพราง คือล่อหลอกให้สีดำนะครับทิ่มสูงแล้วหมากสีน้ำตาลจะทิ่มไล่ม้า เมื่อม้าหนีเม็ดจะแลกกับสองเบี้ยนะครับ ซึ่งถ้าเป็นสมัยก่อนยุคก่อนนะครับ ฝ่ายสีน้ำตาลจะได้เปรียบเพราะว่าสีดำยังไม่รู้วิธีแก้นะครับ ดังนั้นอาจารย์นกกระจิบท่านก็ได้คิดค้น วิธีแก้ นะครับไว้สู้กับ เบี้ยบ่อพราง โดยอาจารย์นกกระจิบท่านแนะนำไว้ว่าถอยม้าไปตานี้ครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้ก็จะใช้เม็ดแลกสองเบี้ย อาจารย์นกกระจิบกินขึ้นมา คู่ต่อสู้นำม้าเข้าไปกิน จากนั้นนะครับให้ท่านกินตัดเบี้ยตัวนี้ครับ คู่ต่อสู้กิน แล้วส่งเบี้ย มาไล่ม้า ซึ่งตรงนี้นะครับเบี้ยตัวนี้จะไม่นิยมกินแลก เพราะจะทำให้สีดำเกิดเป็นโพรงเม็ดเป็นทางเม็ดนะครับ ดีที่สุดสำหรับหมากสีน้ำตาลคือถอยม้ากลับมาครับ อาจารย์นกกระจิบท่านแนะนำไว้ ให้ใช้เบี้ยกินเบี้ยตัวนี้เลยครับ แล้วจังหวะนี้ฝ่ายสีน้ำตาลจะกินแลกเบี้ยริมนะครับเพื่อนำโคนไปใช้งาน อาจารย์นกกระจิบใช้เรือขึ้นมากิน ฝ่ายสีน้ำตาลปูเบี้ยเรียงสามนะครับกลางกระดาน พอถึงจังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบนำม้านะครับขึ้นมาจอหก คู่ต่อสู้นำโคนขึ้นขอสี่ แต้มเด็ดที่ท่านอาจารย์นกกระจิบท่านแนะนำไว้ในตำราเล่มสามนะครับ คือแต้มนี้ครับผมนำเม็ดมาไล่โคนแล้วก็โจมตีเบี้ยครับ ยอมเสียเม็ดนะครับผมเพื่อได้ทางหมาก ตรงกลางกระดานนะครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้ เลือกนำโคนไปไล่ อาจารย์นกกระจิบถอยเรือลงไป ตรงนี้นะครับถ้าคู่ต่อสู้ส่งเบี้ยสูงขึ้นไปก็จะกลายเป็นโพรงนะครับจะเป็นรองทางเม็ดนะครับผม ดังนั้นคู่ต่อสู้ เลือกใช้เบี้ยคว่ำนะครับกินเม็ด อาจารย์นกกระจิบใช้เบี้ยคว่ำขึ้นมากิน คู่ต่อสู้ส่งเบี้ยขึ้นไปจะไปหงายครับ อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นมางอหก คู่ต่อสู้ส่งเบี้ยขึ้นไป อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นมาจอห้า ฝ่ายคู่ต่อสู้หงายเบี้ย วิธีสกัดเบี้ยหงายตัวนี้นะครับอาจารย์นกกระจิบนำเรือมาขอไข่แปด คู่ต่อสู้นำเรือยอมาใช้งานที่งอหนึ่ง อาจารย์นกกระจิบนำเรือยอมาใช้งานที่งอแปด คู่ต่อสู้นำเรือกอมาขอหนึ่ง พอถึงจังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบส่งโคนมาบุกครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้ขยายม้าขึ้นไปขอไข่สาม อาจารย์นกกระจิบส่งเบี้ยฉอหกมาฉอห้า โจมตีเบี้ยตัวนี้ครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้เลือกส่งเบี้ยขึ้นไป อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นมาชอช้างห้า คู่ต่อสู้นำม้านะครับบุกขึ้นไปกอห้า จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบนำโคนบุกเข้ามาแลกกับเบี้ยนะครับนี่คือจุดเด่นของการบุกโจมตีของอาจารย์นกกระจิบนะครับโคนแลกกับเบี้ย เพื่อได้เปรียบทางหมากนะครับ คู่ต่อสู้กิน อาจารย์นกกระจิบใช้เบี้ยขึ้นมากินไล่ม้า ฝ่ายคู่ต่อสู้ใช้ม้ากินตัดโคน อาจารย์นกกระจิบเลือกใช้เบี้ยนะครับเข้ามากิน คู่ต่อสู้นำม้า บุกเข้าไปไล่เรือ อาจารย์นกกระจิบนำเรือหลบมาที่ฉอแปด คู่ต่อสู้นำม้ามารุก อาจารย์นกกระจิบหลบขุนครับ ท่านอาจารย์นกกระจิบท่านได้ นำมาแบ่งปันทาง เฟซบุ๊ก นะครับถึงตำแหน่งตรงนี้นะครับผม พี่น้องทุกท่านชื่นชอบหมากสีไหนครับ ถ้าหากชื่นชอบในวิธีการแก้เบี้ยบ่อพราง ของท่านอาจารย์นกกระจิบ ท่านลองนำตำแหน่งนี้นะครับไปใช้ในการเล่นดูนะครับผม หรือนำรูปแบบในวิธีการแก้เบี้ยบ่อพรางในลักษณะแบบนี้ไปปรับใช้กับการเล่นนะครับผม และในช่วงท้ายของคลิปนี้นะครับ ครูพงศ์ก็จะมี แต้มไล่ปลายกระดานแบบเจ็บๆจากท่านอาจารย์สุดยอดเซียนนกกระจิบมาฝาก พี่น้องทุกท่านด้วยครับ เดี๋ยวไปรับชมตำแหน่งกันบนกระดานเลยครับ นี่คือตำแหน่งปลายกระดานที่ท่านอาจารย์นกกระจิบท่านได้แบ่งปันไว้นะครับผมซึ่งท่านแนะนำไว้ว่า ตำแหน่งนี้นะครับผม ถ้าหากว่าฝ่ายคู่ต่อสู้หมากสีน้ำตาลเดินพลาดนะครับสามารถที่จะแพ้ได้นะครับในรูปทรงนี้ ซึ่ง อาจารย์นกกระจิบท่านเป็นสีดำนะครับ ท่านกำลังบีบคู่ต่อสู้ซึ่งเป็นรองเบี้ยหงายหนึ่งตัวนะครับผม ถ้าหากท่านบีบกินเบี้ยหงายตัวนี้ได้ ก็จะได้เบียดหมากในทรงเรือเบี้ยผูกนะครับ ซึ่งจะมีโอกาสชนะถ้าคู่ต่อสู้หนีไม่เป็นนะครับจังหวะนี้ท่านอาจารย์นกกระจิบสีดำเป็นฝ่ายเดินก่อนนะครับ ท่านนำขุนนะครับ บุกเข้ามาตานี้ครับ โดยยอมทิ้งเบี้ยหงายตัวนี้ให้คู่ต่อสู้กินเลยนะครับผม และในจังหวะนี้นะครับฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจใช้เรือกินเบี้ยหงายครับ ถือว่าพลาดอย่างมากนะครับที่ตัดสินใจใช้เรือกินเบี้ยหงาย ทำให้เข้ารูปแพ้นะครับผม ซึ่งแต้มเด็ดในการไล่ก็คืออาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยหงายตัวนี้ มาแลกกับเบี้ยของคู่ต่อสู้และไล่เรือครับ ถูกเรือตัวนี้นะครับขู่จะรุกจนนะครับ พอเรือรุกเบี้ยหงายปิด เรือกินเบี้ยรุกจน นะครับเท่ากับคู่ต่อสู้ติดจังหวะ แพ้นะครับ แล้วดีที่สุดคู่ต่อสู้ต้องกินนะครับผม พอกินปุ๊บอาจารย์นกกระจิบใช้ขุนกินเบี้ยหงายไล่เรือนะครับ จะเห็นว่าคู่ต่อสู้ติดจังหวะซวยนะครับคือ ติดที่จะเสียเรือนะครับผม ถ้าหลบเรือจะถูกเรือของอาจารย์นกกระจิบลงมารุกจนนะครับ จะเห็นว่าไม่ว่าคู่ต่อสู้จะแก้อย่างไรเช่นเดินเรือรุกให้กินหรือรุกตานี้ให้กิน หรือเดินมาตานี้นะครับเพื่อให้กิน ก็จะถูกไล่สิบหกนะครับก็จะแพ้แน่นอนเพราะว่าขุนอยู่แถวแปดนะครับผม ดังนั้นนี่คือแต้มเด็ดในช่วงปลายกระดานนะครับที่เป็นการไล่แบบเจ็บๆจากท่านอาจารย์นกกระจิบนะครับนำมาฝากพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับผมหวังว่าจะ สนุกมีความสุขกับคลิปนี้นะครับผมครูพงศ์ขอขอบพระคุณความรู้ดีๆนี้จากท่านอาจารย์สุดยอดเซียนนกกระจิบเป็นอย่างสูงนะครับผมที่ท่านอาจารย์ได้ถ่ายทอดวิชาความรู้ให้กับพวกเราได้มารับชมได้มาศึกษากันนะครับผม เป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาฝีมือมากๆนะครับและเป็นการอนุรักษ์กีฬาหมากรุกไทยให้คงอยู่คู่กับ ประเทศไทยของเราตลอดไปนะครับผมขอบพระคุณอาจารย์มากๆครับและขอขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านที่ตั้งใจติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ครูพงศ์ก็ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับไว้กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ